สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมกับเฟิร์นจะพาไปอีกบ้านหนึ่งวันนี้เรามาอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องมิ้นอยู่ด้วยกันอีกแล้ว เพราะว่า ไฟดับ <laughs> ไฟดับเวลาเราออกกองเราก็จะพาคนนู้นคนนี้มาด้วยนะคะ
ไฟดับ
เนื่องจากว่ามันทำงานเอกสารไม่ได้นะคะ วันนี้เราจะไปบ้านไหนดีจ้าน้องไฟริน
วันนี้เราจะไปเยี่ยม พาย แก้ว
ไผ่แก้ว บ้านไผ่แก้วก็อันนี้ก็
บ้านใครเอ่ยเจ้าของคือใคร
บ้านใคร เจ้าของคือใครไปกันเลย นี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อยู่ที่บ้าน 20 หลังบ้านหลังที่ 3 4 5 ต้องนับเลย
ทำไมต้องนับอ่ะ
ต้องนับเลยค่ะ
นั่นไง
นั่นไง
แม่ควาน
แม่ควานอยู่พอดีนะคะ
มาเนี่ย นัดเขาไว้ไหม
ไม่ได้นัดเลยค่ะ
คือแบบ
จับจูดอีกแล้ว
จับจูด
ไปลงไปกัน เขาอยู่พอดีเพราะช่วงนี้เขาเห็นว่าเรามาเมื่อวันก่อนนี้เขากำลังจะปลูกหญ้าไงก็เลยมา
ใช่ค่ะ
มันเติมนี้
หญ้านี้ได้จากที่ไหนคะ
ก็ทางโครงการโคชาจากจังหวัดสุรินทร์เป็นคน จัดสรรหญ้าให้นะคะ
ทุกๆปี
แจกหญ้า พันธุ์ปลูกไป ค่ะวันนี้เราก็มาเป็นช้าง สี่เชือกนะคะ ตามที่สัญญาก็จะเป็นเลขที่สัญญาที่ 63 64 65 66 ก็คือพลายแก้วพังสมใจพัง ใจบุญแล้วก็พังทองคูณนะคะ ตอนนี้เราก็ คุณแม่ควานก็กำลังตัดหญ้าอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปหาเลยค่ะ เหมือนหมวกคาวบอยมาทำอะไรก็ไม่รู้ไป
เราถ่ายเขาด้วย
ทำไมถ่ายป้านวลไม่ได้หรอ สวัสดีค่ะป้านวลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่
ปอกหญ้า
ปอกหญ้าเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปปลูก
รอเอาไปปลูก
เอาไปปลูก โอ้หญ้าก็ไม่สวยเลยนี่
ใช่ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนใช่ไหม
มันจะเกิดไหมเนี่ย นี่แต่ว่ามันมีตาอยู่แต่ว่ามันแก่แก่นี่
น้ำจะเกิดไหมทีนี้
ก็เลยของเจ้าของนี่ยา
อ๋ออันนี้ของย่าตัวเอง
แปลง ของตัวเอง
แล้วย่าแจก
แต่ก็ดู ยาแจกก็
มี
เขาให้100 มัด
100 มัด
100 มัดก็ได้สอง
ได้กี่แปลง
สอง
มันไม่เต็ม
มันไม่เต็มก็เอาหญ้าตัวเอง
โอ้ก็เลยได้เอาหญ้าตัวเอง
ก็เลยเอาของ
มาแซม
ตัวเองใส่ที่นี่อันนี้หญ้า ตาช้างก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปเลือกเอา
เลือกเอาน้องมิ้นมาช่วยคุณป้าทำหน่อยเร็วพาออกพื้นที่ไปน้องมิ้นไป เอาค่ะมาเลี้ยง
จะไปเจอเอง
ให้
ควายมาเลี้ยงช้าง
ใช่
ใช่ไปเลี้ยงช้าง
ไม่ใช่วิ่งหนีช้างเนี่ย
เราก็จะให้น้องมิ้นช่วยทำนะคะ
ก็ดูว่า เกิด
เราต้องแบบใช้งานให้เต็มที่
อยู่ว่าหน่อยนี่
เกิดไหมมีตาอยู่
มันมีตาอยู่นี่มันก็ไม่แก่เท่าไหร่หรอกเนาะ
ได้อยู่
มันยังไม่มีรูมันยังไม่มีนี่ ตัดไปปอกไปก็มันจะเกิดบ่เนาะแต่ว่าดูไป
เอาไหม
ช้างตด
มันก็สวยอยู่นี่
มีช้างตดด้วย
อันนี้ก็ ที่สุดธิดาใช่ไหมคะชื่อจริงถูกพูดถูกไหมเนี่ยพูดชื่อถูกไหม
อนุธิดาค่ะ
เอออนุธิดา อนุธิดา
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ควานช้างก็กำลังช่ว
เกิด ถ้าโดนฝนน่ะ โดนฝนพัด
ยกัน
ก็เลยว่าจะ ปลูกอะไรเนาะ
อ้าวเฟิร์นทำ
ไอ้มิ้นแม่งกวนตีนอ่ะรู้ไหมมันปอกเสร็จปุ๊บมันก็ยื่นให้อย่างจาเทเขาปะ โอ้ อย่าหาทำเด้อ
โอมิ้นคล่องว่ะมิ้น
อาชีพเก่าหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
ถ้าอย่างนี้มีเยอะอยู่ย่า
มันเปียกอ่ะ
เปียกเขารดน้ำไว้
โอ
อ๋อโรยไว้ให้มันงอกอย่างนี้บอก
้
ให้มันชื้นๆ
ให้มันชื้นหน่อยตาม
ให้มันชื้น
ทีด้วยเนาะ
ถ้าปลูกแล้วโดนฝนแล้วจะเกิดไวแต่
ตามมันทีด้วย
ดูบรรยากาศแล้ว
ๆอ๋อ
ก็เลย
ไม่รู้จะ
มันมา
ปอก
ฝนหรือเปล่า
อยู่แล้ว
เอาของตัวเองดีกว่า อันนั้นมันห่างมัน
อ๋อตามันห่างแต่อันนี้
ตามันห่างแล้วมันแก่ด้วย
หญ้าของเรามันตามันถี่กว่าก็เลยเอาของเรามาเสริม
ตามันที เอาของเรามาเสริมใส่พ่อ
Okay.
มีช้างทั้งหมด4เชือก
ก่อน
ได้พื้นที่ปลูกหญ้า16ไร่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่จ้ะ
ใช่ แล้วนี้ก็ช่วยกันปลูกตอนนี้ปลูกได้ประมาณกี่ไร่แล้วคะ
ไถไว้ประมาณ2 ไร่
2ไร่แล้ว
คือเราปลูกทุกปีอะค่ะ
ทุกปีปีนี้จะไม่ค่อยปลูกหรอกแต่จะซ่อมแซมเอา
แต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยได้ปลูกเยอะเพราะว่าแค่ซ่อมแซมอะ
นี่แหละจะซ่อม
อ๋อ
2ไร่นี่แหละ
เพราะว่าเรามาอยู่ในโครงการนี้ก็11 ปีแล้ว
โอ
แปลงนี้ปลูก้มา4 ปีแล้ว
แปลงนี้ปลูกมา4ปีแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาอยู่บ้าน20 หลังนี่แหละ
อันนี้ก็จะเป็นครอบครัวบุกเบิกเลยใช่ไหมคะที่มาอยู่บ้าน 20 หลัง
ก็เลย บุกเบิกเลยครอบครัวแรกเลย
ครอบครัวแรก
เจ้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน
เจ้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน รองผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านเลขที่ 1
รองผู้ใหญ่บ้าน อันนี้รองผู้ใหญ่
รองผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านเลขที่5
ถ้ามาอยู่ใหม่ๆก็ต้องปลูกเยอะอยู่เนาะ
ก็มันยังงามสวยอยู่แต่ว่า
อืม
แต่บางแปลงมันยังสวยอยู่
มันรู้สึกว่ามันบางๆแล้วก็เลย มันหลายตอแล้วก็เลยเอาซ่อม
ซ่อมแซมมัน
ตัวไหนที่ไม่สวยเราถึงจะปลูกอะ
เผื่อมันกินไม่พอ ก็จะซ่อมสวนแปลงใหม่อยู่จาก2
อ๋อ
แปลงอีกตรงไหนมันบางๆ แต่ก็รอให้มันฝนกว่านี้ก่อน
แล้วอันนี้ อืมนี่ขออนุญาตเรียกพี่พึ่งกับป้านวลนะคะ และ มีช้างทั้งหมด4เชือกที่ดูแลที่อยู่ในโครงการพัฒนาจากจังหวัดสุรินทร์เข้ามาอยู่ตั้งแต่ปีไหนคะพี่พึ่ง11ปีแล้วเนี่ย ปี
ปีไหนอะ พี่จำไม่ได้แต่นับว่าได้11
53
52 ไหม
ปีอะ
ถ้า
ประมาณ52หรือ53 ประมาณเนี้ยค่ะ
ห้าน่าจะ 53หรือเปล่า
ไปอยู่ตรงนั้นก็บุกเบิกเหมือนกัน
เราอยู่ตรงสายการบินไทยก็บุกเบิก
ไม่ อยู่
อยู่แถววัดป่าเจียง
วัดป่าเจียงน่ะบุกเบิกเหมือนกัน
อ๋อ ตะเข็บชายแดนแล้วทำไมถึงได้ย้ายลงมาอยู่ที่หมู่บ้าน 20หลังคะ
ก็
อืม ก็เขาแบ่ง
ทำไงก็ให้ยาเขาแบ่งที่
เนาะ
เขาแบ่งพื้นที่กัน
กัน แบ่งพื้นที่กันตอนนั้นเราไปอยู่
ระหว่างอบจ.
อืม
ที่เป็นที่ของอบจ
อ๋อ
ทีนี้เขาแบ่งที่กันก็เลย เราต้องมาอยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้
เพราะว่าตรงนั้นเขาเป็นก่อสร้าง
อืม
เขาก่อสร้างแล้วทุกวัน
เป็น อะไรนะโลกของช้างแล้ว
อ๋อ
เขาให้ย้ายเราก็เลยต้องขึ้นมาอยู่บ้าน20หลัง
ก็แต่ก่อนโครงการของเราก็ใช้พื้นที่ร่วมกันกับอบจ
Okay.
ใช้พื้นที่ร่วมกัน
แล้วทีนี้พอ แบ่งพื้นที่เสร็จแล้ว
อยู่ตรงไหนก็ได้แต่ก่อนเขาใช้ร่วมกันนะ
ค่ะ พอแบ่งพื้นที่เสร็จแล้วก็เลยได้ลงมาอยู่ที่นี่บ้าน 20หลัง
ใช่ค่ะ มาอยู่ก่อนเพื่อนเลย 20 หลัง
มาอยู่ก่อนเพื่อนเลยแล้วแต่ก่อนก็มีแต่ป่าเลยใช่ไหมคะแถวนี้
มีแต่ป่ารกกว่านี้
ก็มีแต่ป่าค่ะแต่ว่าบ้านเขาทำไว้ให้แล้ว
บ้านทำไว้ให้แล้วแล้วก็มีแต่ป่า มีผีไหมคะ
ก็ไม่เห็นนะ
<laughs> ไม่เคยเห็นค่ะ
มันก็อยู่แต่ป่าเนาะก็ว่า
ว่ามีอยู่แต่ยังไม่เคยเห็น
ผีหรือเปล่าก็อยู่ป่า
เคยเห็นหมาป่าไหม
เราไม่เคย
หมาจิ้งจอก
คนก็เห็นอยู่แต่พวกเราไม่เห็น
เห็นนะ เคยเห็นแต่ไก่ป่า
ไม่แน่ไกลป่า
แต่ไก่ป่าเห็นมันอยู่แถวนี้อยู่
อ๋อ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
นี่
ไก่ป่าก็ยังเห็นบ้างเรื่อยๆนะคะ
แล้วของ คุณป้านวลเนี่ยทำไมถึงได้เลี้ยงช้างคะตั้งแต่แรกเลย เป็นของบรรพบุรุษตกทอดใช่ไหมคะ
ก็บรรพบุรุษด้วยเราก็ ชอบอาชีพนี้
อืมแล้วป้านวลเคยแบบจับช้างแบบเป็นควานช้างเองงี้ไหมคะ
ไม่ค่อยได้เป็นเท่าไหร่หรอก
ก็จะเป็นคุณตา
แต่คุณตา
ตามีนะคะวันนี้ไปปลูกหญ้าอยู่นะคะ
ไปปลูกหญ้า มันร้อนก็เลยให้ตาไปปลูกยายก็อยู่ในร่มตาไปอยู่ในแดด
<laughs> ทำถูกต้องแล้วค่ะ
ก็ต้องอยู่ในร่มมันออกแดดไม่ได้แล้วทุกวันนี่จะเป็นลม เมื่อย
ก็เลี้ยงอันนี้เป็นช้างมรดกตกทอดหรือว่าซื้อมาคะ
ซื้อมา
ซื้อมาทั้งหมดเลย
ซื้อแต่ก่อนซื้อมาทั้งหมดเราซื้อมาไอ้สองเชือก
มาแค่สองเชือก
ค่ะซื้อมาสองเชือกแล้วก็คลอดลูก
ก็ลูกผสมพันธุ์เอา
ไม่รู้ว่าสมพันธุ์ เดี๋ยวขอไปดูช้างหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่พึ่งพาไปดูช้างนะคะ
ทำงานนาดำนาลง
นี่ก็จะเป็นช้างเพศเมีย นะคะ
ค่ะตัวนี้ชื่อน้องใจบุญนะคะ
คนไหนคนนี้
ตัวนี้ค่ะ
คนนี้เป็นน้องใจบุญเป็นลูกของคนนู้น
ตัวลูกของเชือกนู้นนะคะตัวนั้นชื่อสมใจค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อพังสมใจ
ตัวนี้อายุ 38ปี
38ปี
ค่ะ
มีลูกหนึ่งเชือก
มีลูกสองเชือกค่ะ
มีลูกสองเชือก
ก็คือเชือกแรกก็คือพายแก้ว
อ๋อ
ค่ะ
มีลูกสองเชือกเชือกแรกคือพายแก้วอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้ดูไกลๆอันนี้ก็จะเป็นใจบุญใจบุญอายุกี่ปีแล้วคะ
ใช่ ใจบุญ โอ้ยโยนแม่นด้วยนะคะ
<laughs>
ใจบุญ9 ปีกว่าค่ะ
9 ปีกว่าแก้วล่ะคะอายุกี่ปี
แก้ว 16ค่ะ
แก้ว16แล้วทองคูณใช่ไหม
ทองคูณเป็นอีกแม่หนึ่งยังไม่มีลูก
อ๋อ
แกเคยมีลูกครั้งหนึ่งแล้วแกแท้ง
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอีกเลย ส่วนแม่สมใจนี่มีลูกด้วยกัน3เชือกแล้วนะคะ
3เชือกแล้วอีกเชือกหนึ่งล่ะคะไปไหน
อีกเชือกหนึ่งคือน้องตัวนี้ที่ว่าเสีย2ปีที่แล้ว
อ๋อที่เสียไปแล้วตอนที่เรา
ที่เสียตรงนี้แหละ
ตอนนั้นเฮอร์ปีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเฮอร์ปี2ปีที่แล้ว
ก็มีลูก 3คน
คุณแม่เขามีลูก3เชือก
แล้วจะทับอีกไหมคะพี่พึ่ง
ก็ตอนนี้ทับแล้วนะคะ แต่ไม่ติด
ทับแล้วแต่ไม่ติด
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าแกอายุเยอะแล้วอย่างนี้
พาไปดูพายแก้วอีกสักนิดหนึ่งได้ไหมคะพี่พึ่ง
Okay.
ได้ค่ะ
อ๋อที่บ้านเลี้ยงไก่ด้วยนะคะมีเล้าไก่
โอ้ สาว แต่ละเชือกนะคะ ถ้าควานไม่อยู่
ขวานไม่อยู่เราต้องระวังนะคะเดี๋ยวแอบดูไกลๆ ตัวนี้คุณแม่นี่เหมือนครั้งที่แล้วมาไม่สบายใช่ไหมคะที่คุณหมอมา
ใช่ค่ะ ตอนนั้นถ่ายท้อง
อ๋อ
แก้วนี่เป็นเชือกแรกนะคะ
เนี่ย
ลูกแรกของแม่สมใจ
ลูกแรก ได้เป็นเพศผู้เลยเนาะ
ค่ะ
หมานไหมอันนี้ถือว่าหมานไหมเชือกแรกเป็นเพศผู้นี่ถือว่าหมานไหมพี่พึ่ง
อันนี้ ถือว่าหมานนะคะ เพศผู้
แล้วเขาเคยขึ้นทับบ้างไหมคะ
ตัวนี้ยังไม่เคยผสมพันธุ์เลย
ยังไม่เคยผสมพันธุ์เลยใช่ไหมคะ แล้วคิดว่าจะเป็นพ่อพันธุ์ได้ไหมพี่พึ่ง
ก็โอ้ดูโชว์งานนะคะ
<laughs>
ก็พายแก้วเป็นช้างที่ค่อนข้างจะวัยรุ่นนะคะกำลังจะเกเรนะ
อืม
นี่มันทาง
คะ
ก็เลย
ของพี่ชัด
ก็จะรอประมาณสัก20ขึ้นไปจะลองให้ผสมพันธุ์อยู่
จะลอ
จะลองดูนะคะแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังเพราะว่าถ้าช้างผสมพันธุ์นิสัยเขาจะเปลี่ยน
งดู
ๆ Okay.
ไปถ้างั้นเราไปดีกว่าไปทางนี้ได้ไหมพี่พึ่ง
ได้ค่ะ
อันนี้ก็กลับมาจากดูช้างนะคะทำไมน้องเฟิร์นทำท่าอย่างนี้
ร้อน
มาทำงานช่วยเขาหน่อยเร็ว
มาทำงาน ทำไปแล้ว
อันนี้ก็ให้แต่น้องมิ้นทำคนเดียวเลยนะคะ
ยัดเยียด
เดี๋ยวนี้จะพาน้องมิ้นไปดู พลายแก้วนะคะ
ใจบุญดึง
ไป น้องมิ้นชอบเป็นคน ตื่นกลัวง่าย แกล้งมิ้นนะ นี่ค่ะ ควานเข้ามาแล้วนะคะ
เนาะ
โอ้ยนิ่งมาก
เอา
มิ้นไปถ่ายรูปไหมล่ะ ไป เร็วลองดูลองดู
ยืนข้างหน้าก็ได้
เร็วมิ้นไปดู
เอา
เอามิ้นไปถ่ายรูป อ๋อจะให้น้ำช้างกิน
เอามาไอ้ยอดได้เลยไปงอนไอ้งอนอย่าหอยกล้วยหอยบืนอย่างมัน หอยกล้วย
ไปมิ้น ไปเร็ว
มายิงนี่
ไป
เอายิงเลย เอานี่
ดูนะมิ้น
ดูนะจ๊ะ
ยืนดีๆเก่งทำไม เอาเฟิร์นถ่ายรูปให้มิ้นสวยๆเอา
เดี๋ยว เอาหนูมาแกงนั่นนี่
เอา
หนึ่งสอง
มิ้นขี่ช้างไหม ขี่ช้างแล้วควานเขาจะพาขี่ไปปลูกหญ้า
เออ
ไป เดี๋ยวควานเขาจะพาไปขี่ปลูกหญ้า
มันขมหรอใช่ปะ
นู่น ไปขอบคุ
แค่เยอะๆเลย
ณพี่หมายนะคะ ควานพายแก้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
พี่แก้ว
เดี๋ยวเราจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่บ๊ายบายนะคะ หน้าเหนื่อยมาก